สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี วันนี้รู้สึกว่าจะอากาศเย็นครับ น้ำอ่างน้องวัว ไม่ไหลครับจะต้องใช้เครื่องละลายน้ำแข็งอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เราก็จะต้องเติมน้ำก่อนครับ เติมน้ำแล้วก็ ต้องใช้แบบว่าความร้อนข้างในครับ ต้มให้มันเดือดครับ มันจะมีแท่งฮีตเตอร์หรือแท่งความร้อนด้านในครับ ต้มให้มันเดือดก่อน พอเดือดแล้วเราก็จะใช้ไอมันนะครับ ไอความร้อนจากถังนะครับ ปล่อยออกมาเพื่อจะละลายน้ำแข็งครับ ความร้อนก็จะไหลมาตามสายนี้นะครับ ไอครับไอเป็นไอ เพราะว่าอ่างน้องวัวน้ำไม่ไหลครับ แต่ในอ่างนี่มีน้ำอยู่ครับ แต่ว่าน่าจะเป็นตรงช่วงข้อต่อนี่ครับ พวกสายน่าจะเป็นน้ำแข็งอยู่ตรงจุดนี้ครับ มันเลยน้ำไม่ไม่ขึ้นมาตรงวาล์วน้ำด้านในครับ เราจะต้องทำการละลายน้ำแข็งนะครับ ตอนนี้กำลังเปิดเครื่องทำความร้อนอยู่ครับ ให้มันต้ม รู้สึกน่าจะเป็นประมาณสองอ่างครับของน้องวัวที่ไม่ไหล แต่ตรงนี้ดีหน่อยครับ เพราะว่าน้องวัวยังไม่ทันมาครับ แต่ว่าเราจะต้องทำก่อน เผื่อว่าฉุกเฉินว่าน้องวัวมาวันไหน จะได้มีน้ำดื่มทันครับนี่ครับขนาดเรามีระบบน้ำต้มอย่างดีครับ แต่ความหนาวเย็นมันจะทำให้เกิดน้ำแข็งได้ครับสภาพอากาศหนาวเย็น เย็นจนเป็นน้ำแข็งอะนี่ครับ เดี๋ยวตอนนี้ต้มน้ำครับ อากาศก็หนาว หน้าหนาวนี่ทำอะไรลำบากมากเลยครับเพื่อนๆต้องรอมันต้มความร้อนน่าจะประมาณ น่าจะเลยนี่เลยขึ้นมานี่แป๊บนึงนะครับ กว่าจะปล่อย ปล่อยความร้อนแบบเป็นไอมาได้ครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับรับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ ไว้เจอกันต่อคลิปหน้าครับ